สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้พามาดูจารย์เต้ยปั้นทางนะครับ จ้วงจากคลองเลยครับ มาปั้นทาง ทางนี้ก็ล้วงเอาจากสระนี่เลยครับ โอ้ เสมอเลยครับทุกคน พาเดินดู เนียนกริบครับ โอ้ มีโคลนหรือเปล่าวะเนี่ย เดินมามั่วซั่วไม่ได้ครับ ก็จ้วงเอาจากคลองเลยครับ จากคลองเลย แล้วก็มาปั้นทางเอาครับ แต่ทางนี้จะมีแต่ขี้เลนครับ ไม่มีปลาไหลนะ <laughs> มาจ้วงดูหมดแล้ว โอ้ ดูมุมโค้งครับ สวยจัดครับ เนียนกริบ เนียนกริบ ไปดูขอบฝั่งนี้หน่อย โอ้ ตรงดิกเลยครับพี่น้อง ระดับนี้ได้เลยครับ แจ๋วเลย พี่น้องเอ้ย อาจารย์เต้ยจัดให้เนียนๆ ครับ ลุยงานเดี่ยวก่อนครับช่วงนี้ งานหกล้อยังไม่มีครับ รอพักผ่อนก่อน <laughs> งานหกล้อก็ตึงๆ ครับช่วงนี้ ตึงอยู่นะ นู่น ทำยาวไปถึงนู่นเลยครับ ถึงทางนั่นแหละ ยาวอยู่นะทุกคน น่าจะวันหนึ่งเต็มๆ ครับ 1 วัน แกกั้นไว้ทางเดินครับ มันไม่มีทางเข้าทางออกเวลาน้ำมา จัดเอ่ย ทำงานไม่พักเลยครับ สุดจัดเหมือนกันนะ <laughs> ดูแนวทางนี้ก็สวยงามครับ แจ๋ว ลูกพี่ แจ๋วเลย แจ๋วเลย สุดยอดเลยลูกพี่ ก็จะประมาณนี้ครับ งานของเราครับ ได้การอยู่ เอาไป เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ